ในหัวข้อสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาดูอีกตัวอย่างแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับของ Quantum Transformation แล้วก็ Quantum Gate นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถส่ง unknown quantum state นะครับจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ โดยไม่ต้องอาศัย Quantum Channel นะครับ เราเรียกโปรโตคอลตรงนี้ว่า Quantum teleportation ใน Quantum teleportation นะครับ เราสมมุติคล้ายๆเดิมนะครับว่ามี Alice นะครับกับ Bob นะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยแชร์ qubit ที่ entangle กันอยู่นะครับในสถานะที่เป็น Bell state นะครับ1ส่วน square root 2 0 0 0 บวก1ส่วน square root 2 1 1โอเคนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าถ้าสมมุติว่า Alice เนี่ยมีอีก qubit หนึ่งนะครับ ที่มี state เป็น alpha 0บวก beta 1นะครับ ซึ่งเป็น unknown state นะครับ Alice อยากจะส่งสถานะตรงนี้นะครับ ไปให้บ๊อบโดยไม่อาศัย quantum channel เนี่ยได้ไหมนะครับ แล้วก็ทำได้ยังไงนะครับ ไอเดียของ Quantum teleportation ก็คือเราจะใช้ประโยชน์ของ qubit ที่ entangle กันอยู่ที่ทั้ง Alice และ Bob เนี่ยมีอยู่ด้วยกันคนละ1 qubit ตรงนี้นะครับ เป็นทางเชื่อมนะครับ โอเค โดยไอเดีย step แรกนะครับ ก็คือเราจะให้ Alice เนี่ยครับนำ qubit ที่ตัวเองมีอยู่นะครับ อันที่เป็น unknown นะครับ มาเข้า gate นะครับ เป็น C naught กับตัว qubit ที่ entangle กับ qubit ของ Bob โอเคนะฮะนะครับ จากตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะมองสถานะแค่นี้นะครับโอเคผมเขียนไปด้วยนะครับ สถานะเริ่มต้น ถ้าเรามองที่สถานะเริ่มต้นของทั้ง3 qubit นะครับ โดยที่เรามองqubit อันบนอันนี้เป็น qubit ที่1นะครับ qubit ที่ entangle กันของ Alice และ Bob เป็น qubit ที่ 2 และ 3 ตามมานะครับ เราจะสามารถมองสถานะของระบบได้นะครับ เป็น tensor product ของalpha 0นะครับ บวก beta 1นะครับ tensor กับสถานะที่เป็น Bell state อันนี้1ส่วน square root 2 0 0 บวก1ส่วน square root 2 1 1เห็นไหมฮะนะครับ ซึ่งถ้าผมกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น alpha ส่วน square root 2นะครับ0 0 0 บวก อัลฟาส่วน square root 2 0 1 1นะครับบวก เบต้าส่วน square root 2 1 0 0แล้วก็บวกเบต้าส่วน square root 2 1 1 1นะครับ ทีนี้นะครับหลังจาก ที่ผ่านตัว gate CNOT ตัวนี้มาแล้ว นะครับสถานะเป็นยังไงนะครับสังเกตว่า CNOT ตรงนี้นะครับเราใช้บิตแรกเป็นบิต control นะครับแล้วก็บิตที่2เนี่ย เป็นตัว flip bit นะครับเพราะฉะนั้นถ้า control เป็น1นะครับ สถานะของบิตที่2ก็จะสลับจาก0เป็น1หรือ1เป็น0นะครับ เพราะนั้นเมื่อผ่าน CNOT มาปั๊บสถานะของระบบทั้ง3 qubit ของเรานะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับตัวแรก alpha ส่วน square root 2 0 0 0อันนี้บิตที่1ตัว control bit เป็น0เพราะฉะนั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ ก็ยังคงเป็น0 0 0เหมือนเดิมนะครับ พจน์ถัดมานะครับ alpha ส่วน square root 2นะครับ control bit เป็น0นะครับก็ยังเหมือนเดิม ถัดไปครับเบต้าส่วน square root 2อันนี้ตัว control bit เป็น1เพราะนั้นบิตที่2จะถูก flip จาก0ให้กลายเป็น1นะครับ แล้วก็ เทอมสุดท้ายนะครับตัว control bit เป็น1บิตที่2ก็จะถูก flip จาก1ให้กลายเป็น0นะครับเพราะนั้น state หลังผ่าน CNOT ก็จะอยู่ในรูปนี้ นะครับ ทีนี้ พอได้ฐานนี้มานะครับอลิสทำอะไรต่อนะครับ เราจะให้อลิสนำบิตที่2ของเขาเนี่ยครับ มา measure นะครับ วัดเลยว่าออก0หรือ1นะครับ ทีนี้สังเกตนะครับหลัง นะครับ หลังการวัด นะครับบิตที่2 qubit ที่2นะครับ เราจะได้ว่าอะไรนะครับ ถ้าวัดได้0 state ของเราก็จะต้อง เปลี่ยนถูกไหมครับไม่ว่าจะวัดได้0หรือ1เนี่ย state ของเราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าสมมุติว่า qubit ที่2เนี่ยวัดปุ๊บได้0สังเกตว่า state จากที่เป็นไปได้4รูปแบบตรงนี้นะครับ มันก็จะถูกตัดออกเหลือที่สอดคล้องกับ ที่ qubit ที่2เป็น0ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน2เทอมเท่านั้นนะครับก็คือ ข้างหน้า000ข้างหลังเป็น101โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าวัดได้0นะครับ state ของเราก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ เป็นอัลฟาส่วน square root 2 0 0 0นะครับ บวกเบต้าส่วน square root 2 1 0 1 แล้วก็ normalize ถูกไหมฮะ normalize เพื่อที่ให้ magnitude square ของทั้งสองเทอมเนี่ยบวกกันได้ 1 ซึ่งในที่นี้เนี่ยการ normalize เนี่ยก็คือ จะออกมาเหลือเป็น อัลฟากับเบต้า เท่านั้นนะครับ เพราะ 2 ตัวนี้ magnitude square บวกกันได้ 1 อยู่แล้วนะครับ ซึ่งนะครับถ้า เนื่องจากไอ้บิตที่2เนี่ยครับเราวัดออกไปแล้วเป็น0โอเคไหมครับ ถ้าผมจะพิจารณาระบบ ที่เหลืออยู่ เพียง2 qubit อะ แค่บิตที่ 1 กับบิตที่ 3 นะครับ ผมอาจจะเขียนมันในรูปนี้ได้นะครับ อันนี้คือ ถ้านะครับตัด บิตกลางออกนะครับ บิตที่ 2 ออก นะครับ state ที่เหลือก็จะอยู่ในรูปอัลฟา0 0บวก เบต้า1 1นะครับ โดยที่ข้างหน้าคือ qubit บนสุดของอลิสนะครับ แล้วก็ข้างหลังคือ qubit ที่บ๊อบถืออยู่ โอเคไหมฮะนะครับ แล้วถ้า Alice measure ออกมา ได้ผลเป็น 1ล่ะนะครับ ถ้าวัดได้ 1นะครับ สังเกตว่าจาก state ตรงนี้นะครับ state รวมตรงนี้ ถ้าบิตกลางถูกวัดได้ 1นะครับ state ของเราก็จะ collapse เหลือเฉพาะ 2 เทอมที่สอดคล้องกับผลที่เป็นไปได้ตรงนี้ ถูกไหมฮะนะครับ แล้วก็ทำ normalize เพราะฉะนั้น หลังจาก normalize เนี่ยสังเกตว่า 2 เทอมที่เหลือเนี่ยมันจะมี alpha อันหนึ่ง alpha ส่วน root 2อันหนึ่ง beta ส่วน root 2อันหนึ่งนะครับ พอ normalize เราก็จะได้สัมประสิทธิ์เป็น alpha กับ beta เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัว state นะครับ ก็จะเป็น 0 1 1 ใช่ไหมครับ 0 1 1 บวก beta 1 1 0โอเคนะฮะนะครับ ซึ่ง ถ้าผมพิจารณา เหมือนเคสที่แล้วนะครับ ก็คือ ถ้าผมบอกว่าบิตกลางเนี่ยวัดได้ 1 แล้ว ผมตัดบิตกลางทิ้งไปเลิกสนใจนะครับ ตัว state ที่เหลือบิตที่ 1 กับบิตที่ 3 ของเราเนี่ย มันก็จะเหลือหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นอัลฟา 0 1 บวกเบต้า 1 0 นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าวัดได้ 1 นะครับ เราจะให้อลิส ทำของอย่างหนึ่งเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ เราจะให้อลิสนะครับ บอกบ๊อบนะครับ ให้ เอา qubit ของตัวเองเนี่ยครับ ผ่าน bit flip นะครับ ให้เอานะครับ qubit นะครับเข้า bit flip หรือ gate X นั่นเอง นะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าอลิสวัดบิตกลางได้1นะครับ เราได้ state อยู่ตรงนี้นะครับ พออลิสบอกว่า อ๋อวัดได้1ปั๊บอลิสโทรไปบอกบ๊อบนะครับบอกว่าโอเคช่วยเอา qubit ของตัวเองอ่ะ เข้า gate X ให้หน่อยอันนี้คือ bit flip นะครับ พอบ๊อบเอา qubit ของตัวเองเข้า bit flip ปั๊บนะครับ ผมเขียนต่อตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัว qubit ของบ๊อบเนี่ย ก็จะถูก flip จาก1เป็น0จาก0กลายเป็น1นะครับเพราะนั้น state หลังจากนั้นนะครับก็จะอยู่ในรูปนี้เป็นอัลฟา0 0บวกเบต้า1 1นะครับ เช่นเดียวกับกรณีที่อลิสวัดได้0นั่นเอง โอเคนะฮะนะครับเพราะนั้นด้วย process ตรงนี้นะครับ ถึง step ตรงนี้นะครับผมอาจจะเขียนเพิ่มเติม ในไดอะแกรมทางนี้ว่าเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ วัดออกมาป้าบนะครับได้เป็น0หรือ1นะครับ ถ้าได้1ผมจะให้อลิสนะครับ เอา เงื่อนไขเอาผลลัพธ์ที่ได้นี้เป็นเงื่อนไข เพื่อบอกบ๊อบว่า จะต้องเอา qubit ของเขาอะไปเข้า not gate หรือเปล่า โอเคนะฮะนะครับ จากที่เรา analyze กันมาตรงนี้นะครับ สังเกตว่า หลังจากถึง step ตรงนี้นะครับ qubit ที่เหลืออยู่ทั้ง2 qubit เนี่ยนะครับจะอยู่ในสถานะ อัลฟา0 0นะครับบวก เบต้า1 1โอเคนะครับ เรา เสมือนกับว่าเราทำให้ ค่าอัลฟาและเบต้าเนี่ย ที่แต่เดิมเนี่ยอยู่ที่อลิสคนเดียวเนี่ย มัน ถูก พัวพันนะครับ ไปมีบทบาท อยู่ใน qubit ฝั่งของบ๊อบได้แล้ว นะครับ